สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาเม็ดถั่วมาแบ่งให้กระรอกน้อยกินคือเก่าแหละพี่น้อง ต่างมาหาความสุขกับธรรมชาติเนาะพี่น้อง เบิ่งมาฮอดกระรอกน้อยดำแล่นเข้ามา อันนี้ ค่อนข้างอ้วนครับเดี๋ยวนี้กระรอก เป็นตาสะอ่อนแต่ละตัว ค่อนข้างงามครับตัวนี้สายตาปิ้วเลย ลงมาหลายอยู่พี่น้องก็กำลังทยอยเข้ามาหา แต่ว่าก็ยังบ่ทันกล้าเข้ามาใกล้มีบางตัวที่เพิ่นกล้าเข้ามาใกล้ครับ น่ารักดีพี่น้อง สายตาแป๋วเลย <coughs> คอแห้งกินกาแฟมาบางหนึ่งนี่พี่น้องลืมกินน้ำร้อน ต่าง มาแวะดิ มาหาติดตามเบิ่งเจ้าตุยนุ่ยนำพี่น้องเพราะว่าตุยนุ่ยอาทิตย์ก่อนผมมาผมเห็นอยู่ แต่ว่าผมก็บ่ได้ออกมาหลายมื้อแล้วเพราะบรรยากาศบ่ค่อยเป็นใจพี่น้องช่วงนี้ เดี๋ยวลมเดี๋ยวฝน บรรยากาศกำลังเปลี่ยนแปลงพี่น้องกำลังจะ หน้าร้อนกำลังจะเบิดกำลังถิ่มช่วงจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ สะอ่อนพี่น้อง หมากไม้กำลังหลายพี่น้องช่วง กระรอกน้อยแต่ละตัวกำลังสะสมไขมัน กินหมากไม้สะสมไขมันกำลังอ้วนพี่น้องตุปุติปิขึ้น <coughs> กินกาแฟเดี๋ยวบ่ได้กินน้ำร้อน คอแหบคอแห้งพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งมานั่งน้ำลมมื้อนี้ลมเย็นพี่น้อง ลมค่อนข้างเย็นสบาย อันนี้ กินเป็นตาแซ่บแต่นัวแฮะยำยำกลับเอากลับเอาพี่น้องอันนี้ บางตัวก็เชื่องเชื่องคักอีหลีพี่น้อง ลงค่อนข้างหลายอยู่มื้อนี้แต่ว่า เพิ่นบ่เป็นกลุ่มพี่น้อง กระจัดกระจายกัน บรรยากาศก็แจ่มใสลมเย็นปล่อยๆพี่น้อง แปดโมงเก้าโมงเช้า แสงแดดกำลังออก กำลังแล่นเข้ามามีแต่สีดำ อยู่ในสถานที่จริง <coughs> มองด้วยตาเปล่าบ่บ่แม่นดำล้วนเด้พี่น้อง จะเป็นดำคล้ายๆดำ ดำแซมน้ำตาลนะพี่น้อง จะเป็นคล้ายๆสีน้ำตาลข้างในนะ ตัวนี้ก็เป็นตาแพงขนาดขนกำลังยาว หางยาวขนาดพี่น้อง พี่น้องเคยถามว่ากระรอกน้อยสีดำหลายเนาะเพิ่นว่าหลายครับอยู่นี่จะมีสีดำกับสีเทาค่อนข้างหลาย จะแตกต่างจาก สวนสาธารณะหม้องอื่นที่ผมเคยไป ส่วนใหญ่จะเป็นสีเทาครับ แต่ว่าสวนนี้สีดำค่อนข้างหลายเลย มันก็จะมาออกกำลังกาย เป็นสวนสาธารณะที่ค่อนข้างร่มรื่นพี่น้องเย็นสบาย เดี๋ยวผมจะพาย่าง ต่างไปเบิ่งจุอื่นนำพี่น้อง เพราะว่ากระรอกน้อยลงหลายแฮงมื้อนี้ เบิ่งเดียวเข้าไปในสวน นั่งอยู่เกือบทุกจุดพี่น้อง แต่ว่าบางบางตัวเราก็เข้าใกล้ได้บางตัวก็เข้าใกล้บ่ได้พี่น้อง ถ้าเกิดตัวใดที่เพิ่นเคยคุ้นเคยนำคนเราเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ย้านพี่น้อง เพิ่นก็สามารถ นั่งให้เราถ่ายคลิปวิดีโอได้แบบสบายใจอยู่ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมมาเล่นประจำครับ จุดใดที่เรามีความสุขเรามาเล่นกับธรรมชาติ ธรรมชาติ ให้ความสุขสำหรับเราเสมอพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นตาเชื่องนี่พี่น้องนี่ ผมโยนเม็ดถั่วให้เม็ดหนึ่งเมื่อกี้นี้ เพิ่นบ่แล่นขึ้นต้นไม้ก็ผมว่าสิเชื่อง ถ้าเกิดตัวใดที่เพิ่นบ่เชื่อง เพิ่นจะคาบเม็ดถั่วแล้วจะแล่นหนีขึ้นไปข้างบนนะพี่น้อง ตัวนี้คิดว่าหลังจากเพิ่นกินเม็ดถั่วแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามาขอเอาใหม่พี่น้อง เพิ่นจะแล่นเข้ามาขอเม็ดถั่วนำเรานะ ต้องให้ระยะเวลาเพิ่นจักหน่อยให้เพิ่นกินหมดก่อน <coughs> แสดงว่าเชื่องพี่น้องอันนี้ ตัวที่เชื่องเขาก็สามารถถ่ายทำคลิปวิดีโอได้แบบ ออกมาแบบสวยงามนะพี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่งแบบ เป็นภาพคมชัดสวยงามแบบประทับใจเนาะ ตัวใดย่านหลายเขาก็จับภาพลำบากพี่น้อง ก็เป็นธรรมดาพี่น้องเพราะว่ากระรอกมันก็เป็นสัตว์ที่ว่องไว เราสามารถจับภาพวิดีโอได้ส่ำนี้ ก็ถือว่ากระรอกน้อยเพิ่นให้ความร่วมมือเนาะพี่น้อง ยิ่งเป็นสัตว์ ที่มาจากธรรมชาติแล้ว ถือว่าเป็นค่อนข้างคุ้นครับค่อนข้างเชื่อง ปกติแล้วกระรอกมันเป็นสัตว์ที่ว่องไวอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ยิ่งเป็นอยู่บ้านเฮา ไปไร่ไปนาไปฮั้วไปสวน เดี๋ยวเห็นกระรอกกระแตว่าสิซี้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเฮาก็ยังซี้บ่ทันพี่น้องแล่นเข้าป่าหายไปเลย แต่ว่าอยู่ประเทศนี้ ผมมาเห็นผมคิดว่าค่อนข้างเชื่องเนาะพี่น้อง เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเชื่องเลย บ่น่าเชื่อว่ากระรอกมันสิเชื่องขนาดนี้ เฮามาเห็นแล้วเราก็มีความสุขเนาะพี่น้อง จุดใดที่เรามีความสุขเราก็อยากมาเล่นเรื่อยๆนะพี่น้อง อยากมาเก็บภาพบรรบรรยากาศ ความน่ารักของเขามาเรียนรู้มาศึกษา เก็บภาพมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ผมคิดว่าผมมีความสุขแนวใดพี่น้องได้เบิ่งวิดีโอ ก็คงจะมีความสุขคือกัน คิดว่าจะบ่แตกต่างกันพี่น้องเพียงแต่ว่า เราบ่ได้อยู่ในสถานที่จริงแค่นั้นพี่น้อง หมาน้อยตัวน้องมาอีกแล้วกับเจ้าของเพิ่น เป็นตาแพงขนาดพี่น้องเป็นตาปอก ใส่เสื้อให้อย่างดี ใส่สุดก็คล้ายๆกันกับเจ้าของ เป็นตาแพง ก็จะรักษาความสะอาดได้ดีดีพี่น้องอยู่ในสวนนึง ก็จะดูแลรักษาได้ดีแฮง ใบไม้กิ่งไม้เศษขยะเล็กๆน้อยๆก็จะเก็บเมี้ยน อยากให้บ้านเฮามีแบบเขาเจ้า เฮ็ดได้คือเขาเจ้าก็คงจะสิดีเนาะพี่น้อง ลูกหลานหรือว่าเพื่ออนาคตประเทศชาติก็ คงจะดีขึ้นหลายนะพี่น้อง ถ้าเกิดมีแบบนี้ทุกจังหวัด ก็คงจะดีครับ อย่าสบายแต่ประเทศเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่แคนาดาเขาเจ้าให้ความสำคัญทุกหมู่บ้าน ทุกเขตทุกแขวงทุกจังหวัดทุกอำเภอหรือว่าทุกตำบลพี่น้อง จะมีสวนสาธารณะแบบนี้ ถึงจะบ่สมบูรณ์ แบบเดียวกันแต่ว่าก็ใกล้เคียงกันพี่น้องจะมีอยู่ทุกจุดทุกหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งมี สองสาม จุด เป็นสวนสาธารณะให้ความสำคัญกับประชาชนขนาดพี่น้อง ก็จะเฮ็ดได้ค่อนข้างดีพี่น้อง ต้องชื่นชมในความ พัฒนาประเทศของเขาเจ้า สิ่งใดที่มันดีเราก็ต้องชื่นชมพี่น้อง ยินดีกับคนประเทศเขาเจ้าพี่น้อง รัฐบาลให้ความสำคัญ บางคนก็ว่าเสียภาษีแพง ก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเฮาอยู่ในประเทศเขาเจ้าเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เลือก ว่าคนใดจะเสียส่ำใดเพิ่นเอาส่ำกันหมดพี่น้องแม้แต่คนเกิดในประเทศนี้ก็เสียภาษีราคาเดียวกัน เพิ่นบ่ได้เลือกชนชั้นวรรณะ เฮาได้มาหาอยู่หากินในประเทศเพิ่นก็ถือว่าดีแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะมาเยี่ยม ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับผมบ๊ายบาย